วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาเข้าครัว ใส่จานได้เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moony Is Happy อีกครั้งนะคะ วันนี้บุ๋มจะพาทุกคนมาเข้าครัวทำอาหารกับเมนูโปรดของบุ๋มแล้วไปดูกันนะคะว่าเป็นเมนูอะไรค่ะ ไปกันเลย ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดนะคะ ที่บุ๋มเตรียมสำหรับทำกับข้าวในวันนี้นะคะ ก็จะมีครกเล็กนะคะ น่ารักมากๆเลยใช้สำหรับตำน้องกระเทียมนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของคะน้านะคะ แล้วก็ปลาเค็มค่ะ ปลาเค็มยี่ห้อเนี้ยเป็นปลาเค็มที่บุ๋มได้มาตอนที่บุ๋มไปที่ภูเก็ตนะคะ คือต้องบอกเลยว่าอันเนี้ย คือแบบเขาดีมากๆแบบรสชาติกำลังดีเค็มกำลังดีนะคะ บุ๋มได้มาจากที่ สนามบินภูเก็ตตรงของฝากนะคะ ดีมากๆค่ะ แล้วก็คะน้าอันนี้ก็คือสั่งซื้อมาจากบิลล่าซึ่งสั่งมานานมากจนแบบว่าเหลืองแล้วอะคือต้องรีบกินวันนี้ถ้าไม่งั้นก็คือไม่ได้กินแล้วกระเทียมก็เดี๋ยวมาตำกันนะคะ
กระเทียมตัดก้าน ก็ตัดน้องออกจากซองก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาคัดเลือกดูว่ามีใบไหนที่ยังกินได้ใบไหนที่กินไม่ได้นะคะเพราะว่าคือ เราก็ล้างผักอย่างนี้แบบนี้เราก็ดูว่ามันมีแบบก้านไหนที่แบบ กินไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ตัดทิ้งนะคะแล้วก็ตัดเอาก้านที่แข็งๆออกนะคะแล้วก็เหลือไว้ตรงที่แบบว่าก้านอ่อนแล้วก็ใบนะคะ ได้แล้วค่ะเยอะมาก ล้างน้องสักรอบนะคะ ล้างน้องเสร็จแล้วก็ทีเรียบร้อยแล้วนะคะกับการเตรียมผักนะคะ เราก็จะมาตำน้องกระเทียมนะคะนี่นะคะตำน้องกระเทียมกันเลย ตำแบบหยาบๆนะคะไม่ต้องแบบว่า ละเอียดมากเนาะ แค่พอหยาบๆหอมไหมลูกหอมไหมหอมไหมขอบคุณแล้วเราก็ ตัดเขา แยกไว้ใส่กับตัว ปลาเค็มก่อนเนาะ พร้อมทุกอย่างแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาเริ่มปฏิบัติการกันเลยเปิดเตานะคะเปิดไฟปานกลางเนาะ แล้วก็มันกลางค่อนไปทางแบบว่ามีเตาร้อนแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ โอเค จริงๆปริมาณเยอะเราก็ใส่เผื่อๆไปก็ได้เพราะว่าผักค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนสักครู่นะคะ ใส่กระเทียมลงไปก่อนก็ได้ แล้วก็ ค่อยๆเริ่ม มีเสียงชาๆนิดนึงเนาะ โอเค มีเสียงฉาๆของกระเทียมแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักน้องปลาเค็มเนี่ยนะคะ ลงไปได้เลย แล้วเดี๋ยวเรายีในกระทะได้นะคะ คือต้องบอกว่าปลาเค็มเขาอะชิ้นแบบ อย่างเงี้ย ชิ้นแบบโอ้โห ชิ้นใหญ่มากแม่ดูสิ ชิ้นใหญ่มากเลยค่ะ ให้ดูใกล้ๆ ใหญ่ไหมคะ ใหญ่มาก ใส่น้องลงไปได้เลยนะคะ จริงๆหนึ่งชิ้นก็พอนะคะ แล้วเราก็ ยีเขานิดหน่อย ดีมากๆใครชอบปลาเค็มคือดีมากๆใส่ให้ดู นี่ค่ะ แล้วก็ยีเขาแล้วเป็นประมาณนี้ ยีได้ประมาณนี้นะคะ แล้ว เดี๋ยวจะทยอยใส่คะน้าลงไปทีละนิดนะคะ ค่อยๆเขาจะได้แบบทยอยแบบสลดลงเนาะแล้วก็ผัดไปเล็กน้อยก่อน ที่สองปุ๊บเราก็จะปรุงรสหน่อย ใส่ปรุงรสนะคะ ประมาณนึงเนาะไม่ต้องเยอะมากนะคะ ผัดต่อค่ะ ผักรสที่สองเริ่มสลดแล้วนะคะ ใส่ผักรสสุดท้ายลงไปเลย ที่จริงแบบคิดว่าปลาเค็มน้อยไปอ่ะชอบปลาเค็มมากเอาจริงผมคิดว่าอาจจะเติมปลาเค็มดีกว่า กลิ่นดีมาก กลิ่นดีมากณจุดนี้กลิ่นดีจริง โอเคเราปรุงมาด้วยซอสหอยนางรมขาดไม่ได้นะคะ แล้วก็ใส่แม็กกี้นิดหนึ่งชอบกลิ่นของความเป็นแม็กกี้นะคะแม็กกี้เล็กน้อยผักก็ต้องมีน้ำออกมาอยู่แล้วนิดนึงนะคะเราอาจจะใส่น้ำลงไปตอนท้ายๆได้อะไรได้เนาะต้องใส่อีกนิดนึงนะคะ ใดๆก็คือกลิ่นยอดคะน้าหอมยังหอมอยู่ถึงจะทิ้งเขาไว้นานแล้วก็ตามนะ เราก็อยากให้ตัวก้านเขาสุกด้วยนะคะ ซอยแล้วนะคะโอ้โหสุดจริงอะไรจริงอะ เราเทใส่จานได้เลย โอ้ โหน่ากินนะแก มีความไหม้ตรงก้นกระทะเล็กน้อยนะคะแต่ว่า ไม่เป็นไรค่ะใดๆก็คือลูกชายมารอกินแล้วหนึ่งนะคะแม่ขอชิมก่อนนะลูก วันนี้ขอชิมก่อนนะ ยังกรอบอยู่นะคะ ปลาเค็มดีมากเลยอ่ะ โอ้กินไม่ได้ลูกของมันนี้นะ ดีงามมากค่ะปลาเค็มคือ the best ขออีกสักคำแล้วเดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวอย่างอื่นกินพร้อมกันนะคะ ไม่นะไม่ได้ลูกไม่ได้คนเก่ง โชกุนอยากกินนะคะคือดีค่ะ โอเคเดี๋ยวไปเตรียมกับข้าวอย่างอื่นกินพร้อม
พร้อมมากเลยค่ะ อันนี้เป็น ปลาหมึกไข่เค็มนะคะผัดปลาหมึกไข่เค็มแล้วก็ข้าวเนาะแล้วก็จะมี น้องคะน้าเนาะที่เรา เพิ่งทำกันเมื่อกี้เลยเนาะขอชิมกับข้าวหน่อยสิว่าเป็นยังไง อืม อืม กินกับข้าวยิ่งดีเลยอ่ะ ปลาหมึกไข่เค็ม
พวกคุณอยากกินเหรอลูก กินไม่ได้ครับ มันมีมะม่วงนะคะ พริกเกลือ กะปิแล้วก็พริกเกลือธรรมดานะคะ แล้วก็อันนี้เป็นน้ำสับปะรดนะคะ เข้ากันดีมากแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเลย
เป็นของหวานปิดท้ายนะคะ จากร้านเคเรฟุกุนะคะ เอาจริงแบบ เป็นร้านของคนรู้จักเราเองแหละ คือเป็นไส้ไข่เค็มลาวานะคะ อร่อยมาก เราสั่งมารอบเนี้ย5รอบ คือตอนนี้เหลือแค่กล่องเดียวภายใน2วันนะคะ
ไส้เขาลาวาดีมากเนาะแป้งเขาดีมาก ดีมากๆเลยค่ะ อาหารลูกและอาหารแม่ก็อยู่ด้วยกันนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะบุ๋มขอตัวกินกับข้าวทั้งหมดก่อนนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพสำหรับช่วงโควิดนี้กันด้วยนะคะสำหรับใครที่ work from home ก็หาอะไรทำนะคะ จะได้ไม่เครียดนะคะ แล้วก็ใครที่ตกงานในช่วงนี้ขอเป็นกำลังใจนะคะ เพราะผมเองก็ทำงานร้านอาหารก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ที่มีเวลามาทำกับข้าวก็เพราะว่าที่ทำงานให้หยุดนะคะ แบบที่ไม่จ่ายตังค์นะคะ แต่ว่าเราก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะ ในสถานการณ์แบบนี้นะคะ เราต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์กันให้ได้นะคะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ บ๊ายบาย